Hi Vogue Beauty และนี่คือ Alie Blackcobra นะคะ วันนี้นะคะเนื่องจากเป็นเดือน February นะคะ มีเทศกาลวาเลนไทน์อยู่ เราจะมาแต่งลุควาเลนไทน์ glam glam เป็นสาวแบบ สวยเซ็กซี่ไปเดทกับผู้ชายในปีนี้ เออ อัปเดตเทรนด์ดีกว่าว่าพี่ลี่เนี่ยเอาอะไรมาแต่งหน้าในวันนี้บ้างนะคะ กับ Vogue Beauty Secret ค่ะ เราเริ่มจากอะไรดีล่ะ คือการที่เราจะไปเดทกับผู้ชายเนี่ย ผิวเราต้องดีนะคะ ต้องน้ำตบก่อนอย่างแรก พี่ชอบนี่มาก Pat McGrath Lab Divine Skin ค่ะ เขาเป็น Essence ตัวแรกของ Pat McGrath Lab ซึ่งเราชอบแบรนด์นี้มาก มัน luxu แล้วก็ดู high-end มากๆนะคะ คือใช้บ่อยมากจนจะหมดแล้วหอมมากเป็นกลิ่น feel กุหลาบกุหลาบนะคะ ตบๆไปเลย ให้ feel เหมือน emulsion ของเกาหลีเหมือนกันนะ เราอ่ะเป็นคนผิวผสม เรื่องของการที่เราจะใช้มอยเจอไรเซอร์หรือว่าน้ำตบหรือ emulsion ต่างๆเนี่ยตูนนะต้องใช้ตลอด เพราะว่าไม่เช่นนั้นอ่ะหน้าก็จะแห้งจนเกินไป ไม่ก็หน้าจะมันจนเกินไป หลังจากนั้นจะใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ของ Kopari ค่ะ ตัวนี้สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยจะชอบมากๆ Kopari คือเขาธรรมชาติมากๆนะคะทาเป็นครีมลงไปเลย นี่เป็นครีมสองตัวที่แบบกันตายของตูนมากๆนะ ในแต่ละวันในในการทำทุกๆลุคคือจะต้องมีมอยเจอไรเซอร์กับน้ำตบตัวเนี้ย คู่กันตลอด love มากตอนนี้รู้สึกว่าผิวลื่นเหมือนซาลาแมนเดอร์แล้ว พร้อมที่จะลง product ต่างๆนะคะ กันแดดนะคะตูนใช้ซุปกุ๊ป Unseen Sunscreen ค่ะ เอส พี เอฟ สี่สิบ ค่ะ ชอบตัวนี้เพราะว่าเขาไม่มีสีแล้วก็ ไม่มีกลิ่น ไม่ปรุงแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้น ด้วยความที่เมืองไทยร้อนนะคะ กลัวหน้าหยาเราต้องลง primer ค่ะ primer เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการที่จะแต่งลุค soft glam หรือว่า glam สำหรับตูนเนาะ เพราะว่าเหมือนเราจะต้องออกไปใช้หน้าในระยะเวลาที่มันนานและหน้ามันก็ต้องกริบมากๆเนาะ ตูนจะใช้ primer ของ Smashbox The Original ค่ะตัวนี้สำหรับคนที่รูขุมขนกว้างนะคะแล้วก็ต้องการให้เมคอัพติดทนนาน ตลอดทั้งวันทั้งคืน โอเค เป็นคนที่ปากจะแห้งมากๆนะคะ ควรจะทา lip oil หรือไม่ก็ lip balm ตลอดก่อนที่เราจะไปใช้ลิปสติกจริงๆเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้ปากของเราแห้งใช่ไหม ระยะเวลาตอนนี้แหละที่เราจะทาพวกลิปบำรุงนะคะ ก็คือตูนจะใช้ Lip It Feeling Good Lip Mask Stick ค่ะ Botanic Citrus มันจะเป็น feel เหมือนมิ้นท์มิ้นที่ปากหน่อยๆ มันก็จะให้ feeling ดีมาก มันคือ Lip Sleeping Mask แต่ตูนเอามาใช้ตอนที่แต่งหน้า trick อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ตูนชอบทำมากๆก็คือ ใช้ sponge แบบนี้ชุบน้ำเพื่อที่เราจะเตรียมลงรองพื้น รู้สึกว่ามันฟูมันนุ่มนิ่มเหมือนน้อง squishy อ่ะ ชอบอ่ะรองพื้นวันนี้นะคะ เราใช้ สองตัวฮะ นั่นก็คือ She Cosmetics ซึ่งพี่ลีเป็นเจ้าของเอง บวกกับ Anastasia Beverly Hills ค่ะ เป็น Luminous Foundation ตัวนี้ไม่หนาจนเกินไปแต่เราชอบสีมากๆ แต่เราจะใช้ความแบบ glam หรือ full makeup full coverage มากขึ้นจาก She นะคะ ผสมกันให้มันเป็น combination ที่ลงตัวมากๆ Anastasia Beverly Hills สี สามห้าศูนย์ ซี ค่ะ ส่วน She เบอร์สี่นะครับ คือตูนอะเป็นคนที่ติดแต่งหน้า glam ติดแต่งหน้า full แบบ full coverage ทุกอย่างเลย ก็จะใช้รองพื้นทุกวัน แต่ถ้าวันไหนที่แบบง่ายๆ แบบกินข้าวกับคุณแม่ที่ห้างตรงข้ามบ้านก็จะเป็นแป้งผสมรองพื้นได้ ใช้ sponge ของ But Two Shade Two นะคะ นุ่มมาก ได้ยินเสียงไหม ตุ๊บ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  จะบอกว่าเราชอบเสียงแบบนี้มาก มันเหมือนแบบรองพื้นเข้าหน้าแบบแน่นๆดีตูจะพยายามเลือกสีรองพื้นให้เข้ากับหน้าที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องของไฮไลท์เนี่ย เราจะไปใช้ในเรื่องของคอนซีลเลอร์เอาละกันเนาะ เห็นไหม สีคือเหมือนตูนไม่ได้ลงรองพื้นเลย แต่ว่ารอยสิวต่างๆ คือหายไปเลยเนาะ คือตูนว่าวิธีการลงรองพื้นเนี่ยเราต้องค่อยๆใจเย็นๆ ค่อยๆใส่ใจกับมัน ถ้าเกิดแบบเรารีบเราแบบอยากจะลงให้มันหนาที่สุดหรือว่าให้มันแบบแน่นที่สุดเนี้ยเคยเป็นคราบ เสียเวลากว่าเดิมอีกคือต้องเช็ดทำใหม่ เอาจริงๆปั๊บไม่ควรออกจาก safe zone อะไรที่เคยใช้อะใช้อันนั้น แล้วเราจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราไม่พลาด รู้สึกพอใจในผิวแล้วนะคะคอนซีลเลอร์นะคะตูใช้ Tarte Ultra Creamy ตัวนี้เนาะมีความ creamy มากขึ้นเหมือนเพิ่มในส่วนของ Moisturizer หรือไม่ก็ตัวของ Passion Fruit ที่มันเป็น Essence ของ ตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้มาด้วย ตูใช้สี Fair Neutral เป็นสีที่ขาวมากๆ เราจะใช้คอนซีลเลอร์ตัวนี้มาเล่นเป็นไฮไลท์บนหน้านะคะ feel ฝอนั่นเอง พอเราเกลี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเข้าไปกับผิวแล้วก็จะเหมือนเป็นการเล่นโครงหน้า ตูนว่าวิธีการแต่งหน้าสายฝออ่ะไม่ใช่การคัดกระบอกตาหรือการใส่ขนตาใหญ่ๆเลยด้วยซ้ำแต่จริงๆเลยอ่ะมันคือ structure การสร้างโครงหน้าต่างๆ การเล่นมิติใบหน้าต่างๆ contour หรือว่าไฮไลท์ต่างๆของการทำโครงหน้าเนี่ยคือสำคัญมากสำหรับสายฝอในความคิดตูนเนาะ โอเค done หลังจากนั้นเรายังไม่หมดเนื้อครีมค่ะ contour ต่อ Tarte Sculpture ค่ะ contour แบบเนื้อครีมหมุนตรงหัว และเขาเป็น cushion แบบนี้ ปาไปเลย ทำให้ดูหนึ่งข้างก่อนละกัน เทคนิคในการลง contour ของตูนเนาะก็จะเน้นในบริเวณที่เป็นกระดูกตรง jawline cheekbone แล้วก็ตรงหน้าผากอะไรเงี้ยค่ะ ตรงไหนที่เราอยากให้มันรู้สึกว่าเด่นชัดมากขึ้น ตูนจะไม่ลงให้มันแบบต่ำลงมามากนะ จะให้มันอยู่ประมาณแบบ cheekbone เลย เพราะเดี๋ยวเราจะเล่นคู่กับสีแก้มไป โอเค ในส่วนของแก้มค่ะ ตูนใช้เป็นมาราคูจ้า Juicy Blush นะคะ สี Big Ego Barbie มาก น่ารักดูสดใสดี ตูนจะชอบลงเนื้อครีมอย่างเงี้ยให้ครบทุกครั้งก่อนออกจากบ้านแล้วค่อยลงฝุ่น เพราะว่าเป็นคนที่ผิวหน้าเนี่ยมันแล้วก็เครื่องสำอางหลุดง่าย ก็เลยจะต้องให้มันแน่นทนนานตลอดทั้งวันนิดนึง โอเคค่ะ เซตทั้งหน้าด้วยแป้งฝุ่นค่ะ ตูนใช้เป็น Anastasia Loose Setting Powder สี Banana เมื่อก่อนอะตูนจะใช้เป็นรองพื้นอย่างนี้เนาะแล้วก็เซตทั้งหน้าด้วยแป้งผสมรองพื้น แต่รู้สึกว่ามันแน่นเกินไป ก็เลยเซตทั้งหมดด้วยแป้งฝุ่นก็พอแล้ว ใครที่เป็นคนผิวหน้ามันมากๆ ก็แนะนำให้เป็นใช้กระดาษซับหน้ามัน แล้วก็เติมหน้าจะดีกว่า แบบนี้ เขียนคิ้วกันค่ะ Anastasia Beverly Hills Dip Brow Pomade นะคะ สี Granite เป็นแบบเจล สายฝอเนี่ยชอบเขียนคิ้วเนื้อเจลมาก มัน on fleek ใช้คู่กับแปรง Anastasia ของเขานะคะ เป็นหัว spoolie ปัดแบบนี้กับหัว Diamond Shape หัวตัดแบบนี้นะคะ เขียนง่ายและรู้สึกว่าไม่ต้องมาเก็บขอบด้วยคอนซีลเลอร์อีกรอบด้วยซ้ำใต้ท้องคิ้วตั้งแต่หัวจนถึงท้ายยาวเลย ส่วนข้างบนครึ่งหลังแล้วเดี๋ยวเราเติมสีกันทำให้ดู แบบนี้แล้วก็เติมสีค่ะ เติมสีแค่ข้างหลังเนาะที่เราเขียนถึงครึ่งบนหลัง แล้วก็ใช้ spoolie ปัดนะคะ มาปัดข้างหน้าให้เขาดูมีความธรรมชาติมากขึ้นนิดนึง ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีความธรรมชาติเลยก็ตามอ่ะถ้ารู้สึกว่าเขียนใหญ่ไปนะคะ ใช้ cotton bud มาเช็ดนะคะ แบบนี้เอาจริงๆป้าตูรู้สึกว่าการแต่งหน้าไม่มีผิดไม่มีถูกเว้ย คืออยากแต่งแบบไหนก็แต่งไปเถอะ อันไหนสวยกล้ามั่นใจออกจากบ้าน เชิญค่ะ เสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะ หลังจากนั้นก็ปัดหัวคิ้วด้วยมาสคาร่าค่ะ ตูนใช้เป็นเอ่อ Maybelline New York ค่ะ Sky High ปัดบางๆเบาๆ อุ่ยมากแม่ชม แม่พลอย คิ้วอุ่ย แต่งตาค่ะ วันนี้ใช้ palette นี้ค่ะ Huda Beauty Pretty Grunge สีมันก็จะโทนๆแบบ nude nude น้ำตาลดำๆนะคะ แล้วก็มี glitter ให้เล่นตรงนี้ด้วย เราเริ่มจากสีอ่อนๆก่อนละกัน ด้วยความที่เราเป็น beauty blogger เนาะ เราก็แต่งหลากหลายแนวมากๆ แต่สิ่งที่ง่ายแล้วก็ glam แล้วก็รู้สึกว่าไวที่สุดก็คือการน้ำตาลทบๆ แล้วก็ cut crease ด้วยสีนูด เรารู้สึกว่ามันง่ายที่สุดแล้วก็เข้ามือเราด้วย ลง base นะคะ สีนูดไปก่อนบนเปลือกตาแบบนี้ หลังจากนั้นใช้แปรงที่เป็นพุ่มๆค่ะ เลือกสีน้ำตาลบนบริเวณข้างหลัง ค่อยๆ คัดเบ้าไปเรื่อยๆ จริงๆอ่ะ การไปเดทในวันวาเลนไทน์เนี่ย ตูนว่าตาไม่ต้องตะโกนมาก ให้เราดูซื่อๆ น่ารักน่ารัก เขาจะได้เอ็นดูเรา นี่แหละ นี่แหละโอโรสหน่อยๆชมพูอีกอีก ในการแต่งหน้าเราเกลียดการทำอะไรมากที่สุดรู้ไหมการปัดขนตาเราไม่มีขนตาขนตาเราสั้นมากแต่เราอ่ะชอบการ mix สีของลิปสติกในแต่ละวันมากๆนี่ตูนทำง่ายๆแบบนี้เลยอุ๊ยน่ารักแล้วนะรู้สึกว่าเป็นตาที่สวยแล้วก็ไม่เข้มแล้วก็ดูสบายตาใช้แป้งเล็กๆค่ะ กับสี สว่างๆใต้ตา หัวตาไปเลยตั้งแต่หัวตาจนถึงกลางตา เหมือนมี dolly eye นิดๆฝอก็ทำ dolly eye ได้นะ การแต่งหน้าเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีนะ มันทำให้คนที่เห็นเรารู้สึกดีด้วยก็แต่งไปเถอะเพื่อความสบายใจของทุกคนบนโลกไม่ใช่แค่เราคนเดียวอืมเรารู้สึกว่าน่ารักละกรีดอายไลเนอร์กันค่ะช่วงนี้อินไลเนอร์ของพี่ฉัดมากนะคะ Brow It ค่ะ Aurora Long Stay Eyeliner เรารู้สึกว่ามันดำแล้วก็เขียนง่าย วิธีการเขียนอายไลเนอร์ของตุนเนาะก็จะเส้นเล็กไปหาเส้นใหญ่มีความ cat eye เล็กๆแล้วก็ wing ให้ตามดูเซ็กซี่นิดนึงนะคะก็จะ cat eye แบบนี้เซ็กซี่เซ็กซี่เหมือนเล็บของดิฉัน วันนี้มันแมวสาวเนาะ ปาดมาสคาร่ากันค่ะซึ่งเป็นขั้นตอนที่ฉันเกลียดที่สุดนะขนตาปลอมเพราะเป็นคนที่ขนตาสั้นมากแล้วไม่งอนเลยเราจะค่อยๆบิ้วขนตาเราไปเรื่อยๆให้มันรู้สึกว่ายาวเท่าขนตาปลอมกันแล้วก็ฝึกกันไปพร้อมกับคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ คือเป็นคนใช้มาสคาร่าหลากหลายแบรนด์หลากหลายรูปแบบมากถ้าเกิดเป็นแบบ drugstore เลยเนี่ยจะเป็นมาสคาร่าเขียวที่หลายๆคนก็รู้จักเนาะ บี คิว ตัวนี้นะคะร้อยกว่าบาทหลักร้อยซื้อได้ afford ได้นิดนึงก็ Maybelline New York นะคะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงมันก็สวยดีนะมันยาวดี Tarte ค่ะเราชอบดำดีแล้วก็ดูหนา ใช้นี่แหละสามอันวนๆเปลี่ยนๆกันไป อย่าจามแล้วกันเทคนิคในการปัดขนตาคือห้ามจามมันจะเลอะค่ะแล้วคือเป็นบ่อยมากชอบจามตอนปัดขนตาใครทักนักหนาเนาะ ชาติหน้าขอเกิดมาขนตาจริงยาวนะ ได้ประมาณนี้นะคะ อืมน่ารักนะเป็นตา clean clean ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราไปเล่นกันอีกสีแก้มกันละกัน contour ค่ะ Fenty Beauty สีแบบ favorite ของตูนเลยคือสี Caramel Cutie ค่ะเป็นน้ำตาลบรอนซ์บรอนซ์แบบนี้เราลงไปตรงที่เนื้อครีมที่เราได้ลง guideline ไว้ตั้งแต่แรกนะคะ contour จมูกค่ะใช้เป็นแปรงแบบหัวตัดหนาๆแล้วแต่คนชอบนะแต่ตูนรู้สึกว่ามันเข้าแบบรูปทรงจมูกได้ดีมากเลยแปรงแบบนี้ไล่ไปจนถึงกระบอกตาเลยนะคะ ตูนเป็นคนที่จมูกมันดูสั้นเนาะก็จะไม่ไปไล่ตัดจมูกมันพยายามไล่ข้างใต้ให้มันเข้มๆนะคะมันจะได้รูปีหยดน้ำลงมา แป้ง Karon Beauty ค่ะ ตูนใช้ทั้งหมด สอง สีเลย อันนี้คือเป็นสี original ของเขาเนาะ แล้วก็สีแฟร์สีใหม่ล่าสุด ใช้สี original ก่อน ปีกจมูกตรงเนี้ยเราทาให้หมดเลย มันจะได้ดูจมูกเล็กลงนะคะ แล้วก็ใต้ตาดูสว่างมากขึ้นด้วย คนน้ำมันอะไฮไลท์ได้ แต่ว่ามันต้องไฮไลท์ให้ถูกจุดถูกโซนเนาะ ช่วงนี้ตูนก็จะเน้นเป็นไฮไลท์เนื้อด้านๆซะมากกว่า เพราะว่าสไตล์ที่มาแรงมากๆในทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ย ตูนรู้สึกว่าเป็นสไตล์การแต่งหน้าแบบโต่วอินที่เขาจะเน้นบริเวณตรงนี้ให้มันสว่างแบบด้านๆ แล้วก็ตรงตาเนี่ยจะเป็น glitter glitter เอา แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย แล้วก็สีขาวค่ะ สีแก้มค่ะ Tarte ตัวนี้นะคะ สี Captivating ค่ะ จะให้ feel เหมือนพีชพีชนิดนึง เข้ากับสีตาดี เราจะปัดตรงบริเวณโหนกตรงนี้ให้มันเชื่อมกับสีตานะคะ อุ้ยพอมันมีสีที่เราลงเป็นเนื้อครีมตอนแรกเป็นชมพูอะแล้วมาตัดกับพีชตอนเนี้ยดูแบบไม่พีชจ๋าจนเกินไปนะ วันนี้ดูเป็นลุควาเลนไทน์สดใสกินข้าวโอมากาเสะอ่ะทุกคน เราเคลียร์ปากก่อนที่เราได้ทาลิปบาล์มไว้เนาะ ถ้าเกิดเราไม่เคลียร์เนี่ย แล้วเราไปลงลิปสติกอื่นๆ เนื้อ liquid หรือเนื้ออะไรเนี่ย เขาจะส่งประสิทธิภาพของลิปของเขาอะได้ไม่ดีพอ มันเหมือนผลัดหนังปากออกด้วย มาเล่นกับลิปสติกกันดีกว่าค่ะ Kylie Jenner ค่ะ Lip Liner สี สามหนึ่งสอง Souffle จะออกแบบน้ำตาลชมพูชมพูหน่อย คือด้วยความที่เป็นชอบปากใหญ่ เห็นไหมว่าพี่ลี่จะเขียนเกินปากไปเยอะมาก พอทาลิปแล้วมันจะรู้สึกว่าปากมันเต็มๆดี สีละกันเป็น favorite color ที่ตูนเลือกมานะคะใน She Cosmetic ค่ะ สีเบอร์สี่ค่ะ โทนน้ำตาลส้มๆ เป็นสีที่ตูนชอบมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเหมาะกับสีผิวแบบสาวน้ำผึ้งแบบพวกเรามากนะคะ อืม งามมาก ตัวสายฝอเนี่ย ลิปสติกอะเลือกในโทนนูดที่เข้ากับผิวตัวเองอะก็จะดูฝอออกมาแล้ว อันนี้ก็เป็นนูดที่รู้สึกว่าดูสุภาพ ไปได้หลายงานออกเดทก็ได้สำหรับวันนี้นะคะ หลังจากนั้นเราลงเป็น gloss ให้ปากดูจุยๆดีกว่า เพราะว่าเทรนด์ gloss มามากค่ะ โคตรฮิต คือยุคนี้ gloss อัดแท่งคือมามากเลย ในระหว่างที่เราทาเจ้าตัวนี้ไปนะคะ เราก็จะได้กลิ่นของความเป็นช็อกโกแลต แล้วก็รู้สึกว่าเหมาะกับวาเลนไทน์จังเลยค่ะ มา kiss my lips ไหมคะ มันทางหูลู่ ตอนนี้ปากมันทางหูลู่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเมคอัพ แล้วเราก็เซตทางหน้าค่ะ ด้วย setting spray นะคะ ของ Beauty Blender ค่ะ เรารู้สึกว่า setting spray อะช่วยทำให้เมคอัพของเราติดทนนานมากยิ่งขึ้น แล้วก็หลาย ๆ อย่างอะที่มันไม่เกาะผิวมันก็จะดู melt กับผิว แล้วก็ดู กลืนเข้ากับผิวมากขึ้นด้วย setting spray นะคะ ตัวนี้ ก็ออกจากบ้านความมั่นใจสุดท้าย คือน้ำหอมเป็นคนชอบน้ำหอมมาก และดิฉันขอสนับสนุนแบรนด์ไทยแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์ของพี่สาวฉันเองของคุณรักกับคุณไปบรมนะคะ Private Collection ค่ะ กลิ่นที่สุดของ สองพันยี่สิบสี่ นี้ เวลาพี่ลี่เดินไปไหน แล้วคนถามว่าเมื่อคืนน้ำหอมกลิ่นอะไร Naked Satin ค่ะ ตัวนี้ ผู้ชายรัก ผู้ชายหลง ท่องไปด้วยระหว่างฉีด เซ็กซี่ น่ากิน ขย้ำฉันสิ <laughs> วันนี้นะคะก็มาแชร์ trick แต่งหน้าสวยๆให้ทุกคนได้ เตรียมตัวที่จะไปออกเดทในวันวาเลนไทน์นะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ดูจนจบนะคะสำหรับใครที่อยากติดตามพี่ลี่นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่อง Alie Blackcobra ทุกแพลตฟอร์มได้เลยนะคะ YouTube Instagram Facebook TikTok มีหมดทุกช่องทางนะคะ เรามาแชร์ความแซ่บความเป็นตัวแม่ การแต่งตัวแฟชั่น หรือว่าการแต่งหน้าทุกๆอย่าง Lifestyle ของพี่ลี่เนี่ย สามารถหาดูได้หมดเลยนะคะ หรือถ้าใครอยากดู trick แต่งหน้าจากเซเลบริตี้ท่านอื่นนะคะ สามารถกด subscribe ได้ที่ช่อง Vogue Beauty Thailand เดี๋ยวนี้ตอนนี้ right now แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับเซเลบริตี้ท่านอื่น วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย love you guys.